สวัสดีค่ะมาแล้วขออภัยมาดึกค่ะวันนี้นะคะ Day 65 แล้วนะคะรักษาใจแล้วไปต่อกับครูสิตานะคะใส่ฮาพาถล่มจักรวาลค่ะ
ถึงใครจะว่าสตอไปแล้ว
ก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อล้อก็ไม่ได้หนักใจเนาะถึงอ่อล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็งอ่ะจบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์สวัสดีสวัสดีค่ะ
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F2 FC สวัสดีสวัสดีค่ะมาดามโดนัทสวัสดีค่ะคุณออนปณิชาสวัสดีค่ะคุณชัชวัฒน์ค่ะสวัสดีนะคะเภสัชกรคนสวยอิงสุมนสวัสดีครูแป้งโกะค่ะ
มีโปรเติม
สวัสดีโค้ชบุตรสวัสดีครูบิวพาแซงฉิวในผลลัพธ์สวัสดีบอสครูเก๋เพชรพันล้านสวัสดีคุณนุ้งหนิงค่ะ สวัสดีคุณเบนเยมาสวัสดีคุณเครือฟ้า
มีของมาแทน
คือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยได้หอมแก้มสวยออนไลน์ใครรออยู่พิมพ์มาค่ะสวัสดีคุณป้อมคุณอ้อมคุณลิปดาคุณอาฮะคุณสัตสีวันก้อยเก๋ ปูดูนกกบอึ่งเขียดเอี่ยวเสียวกีตาร์สวัสดีคุณหวานคุณขมคุณกุ้งสวัสดีคุณปลาสวัสดีคุณนับตังคุณนับเงินสวัสดีคุณสุค่ะสวัสดีคุณกาญจนาค่ะ มีของมาแทนคือการหอมแก้มเป็นของชำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์
อยากรวยแบบ
มาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F2 FC สินค้าดีๆเขา
มาสิ
เมื่อไหร่เสียงแม่จะหายแหบ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม เปิดผับรับสับโลก
เข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทอยากรวยแบบเรามาขายของออน
และอยู่บ้านอย่าไปร้านที่อื่น
ไลน์
เปิด Facebook ไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F2 FC
สินค้าดี
เข้ามาสิ confirm
ๆรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข มาแชร์รีบแชร์รีบแชร์
รอบนี้มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่
เพลงอะไรเพราะเพลงน้องขายออนไลน์ค่ะ
มาแชร์ดึงเขามาแชร์
ใครรออยู่สารภาพมา ถ้าเกิดจบ90วันแล้วดิฉันหายไปจากโลกออนไลน์คุณย้อนดูคลิปกันนะคะ โอเคไหมนะถ้าครูสิตาไม่อยู่บนโลกออนไลน์แล้วไม่อยู่บนโลกนี้แล้วดูคลิปครูนะลูกนะจะได้เปลี่ยนชีวิตนะคะอ่ะพอแล้วนะคะอ่ะพอแล้วพอแล้วนะจูดึกแล้วนะเราจะร้องแค่เพลงเดียวนะดูก็ดูไม่ดูไม่ต้องดูนะคะไม่รีบนะคะวันนี้วันที่65แล้วค่ะจากคนที่ต้องบอกว่า มันไม่มีแต้มต่อทางสังคมจริงๆนะมันเป็นคนที่ เกิดในตระกูลที่ค่อนข้างมีฐานะอะค่ะฐานะยากจนนะคะคือจนจริงๆนะคะจนแบบไม่มีกางเกงในจะใส่ไม่มีน้ำปลาจะกินคือจนเหลือใจนะคะจนเหลือเกินนะคะจนอย่างแรงนี่จนอย่างแรงนี่ มันก็จนกันหมดนะเนาะในหมู่บ้านนะคะคือแถวบ้านก็จนกันหมดนะมันก็จนกันโดยภูมิภาคโดยทั่วกันเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงความยากลำบากอะไรมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ครูพลิกชีวิตเลยคือการที่ครูได้เห็นแม่ครู ในวันที่เราอยากกินน้ำปลาปกติครูกินพริกป่นพริกป่นที่มันขึ้นข้างๆส้วมก็คือต้นพริก ที่มันขึ้นข้างๆส้วมเข้าใจโมเมนต์ไหม ข้างๆต้นส้วมจะข้างๆบ่อส้วมจะมีต้นพริกใครที่เคยอยู่บ้านนอกคงจะเข้าใจนะคะจะมีพืชผักสวนครัวอยู่บริเวณใกล้ๆต้นส้วมใกล้ๆส้วมของเราส้วมสมัยก่อนนะคะ พริกแห้งเนี่ยก็ตำๆนะพริกจากต้นก็ตำๆแล้วก็มาโรยข้าวกินครูกินแบบนี้ตั้งแต่อนุบาลนะคะและครูก็แค่มีวันหนึ่ง moment วันหนึ่งนะคะ moment เปลี่ยนชีวิตครูนะคะคือ วันที่เรานึกอยากกินน้ำปลาขึ้นมานะคะอยากกินน้ำปลาราดบนพริกป่นนะคะ ด้วยความที่บ้านเราจนนะคะแม่เราไม่มีเงินแม่เราไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกอย่างเดียวค่ะ เราก็บอกว่าแม่จ๋าหนูอยากกินข้าวกับน้ำปลาละลายพริกป่น แม่ก็เดินไปขอป้านะคะป้าแท้ๆนะคะว่าขอน้ำปลาให้หลานช้อนหนึ่งนะคะสิ่งที่เราได้ยินในตอนนั้นเลยว่าถ้ามึงไม่มีปัญญาซื้อให้ลูกมึงแดกก็ไม่ต้องแดก แม่เราเนี่ยเดินกลับมาร้องไห้นะคะน้ำตาไหล สิ่งหนึ่งที่เด็กอนุบาลคนนั้นมันจำได้ค่ะคือ ด้วยความที่เรารักแม่เนาะเราก็วิ่งไปจูงมือแม่แล้วเราก็บอกแม่ว่าแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่กินก็ได้น้ำพริกป่นกับน้ำปลาหนูกินข้าวกับพริกป่นเหมือนเดิมก็ได้นะหนูก็มีก็คือมีความสุขในตอนนั้นแค่อยู่กับแม่ก็คือมีความสุขแล้วนั่นคือสิ่งที่เราคิดค่ะ โมเมนต์วันนั้นเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขเราไม่รู้หรอกว่าเราจะทำอย่างไรให้เราหลุดพ้นจากคำว่าโคตรจนในโมเมนต์ตรงนั้นเพราะว่าบ้านที่เช่าตอนนั้นนะสมัยครูยังอนุบาลเนี่ยก็คือเดือนละ500นะคะก็ยังไม่มีปัญญาจะจ่ายเลย รู้แต่ว่าอยากทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขเราตอนเด็กเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรวยเป็นแบบไหนค่ะแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้แม่เรามีความสุขอยากจะทำให้ ผู้หญิงคนนี้ยิ้มได้เพราะตั้งแต่ครูเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตนะ จนกระทั่งเมื่อ2 ปีเกือบ3 ปีที่แล้วครูก็เพิ่งมาเห็นแม่ครูยิ้มตอนที่ครูประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ มันน้อยครั้งมากเลยที่แม่ครูจะยิ้มและหัวเราะได้อย่างสุดใจจริงๆนะคะมันเป็นโมเมนต์ของลูกคนหนึ่งค่ะที่อยากจะทำให้พ่อแม่เรา มีชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากจะทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นนะตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อเติบโตขึ้นค่ะเราก็ได้ยินคนอื่นบอกว่าต้องแบบขยันสิจะรวยครูเป็นคนที่ขยันมากๆค่ะครูทำงานรับจ้างถูบ้านตั้งแต่อนุบาลค่ะเพื่อหาเงินไปซื้อลูกอมนมเคยกินไหมลูกอมนม4 เม็ดบาทสมัยก่อน คือมันจนอะ รับจ้างถูบ้านตั้งแต่เล็กเลยนะคะก็ทำแบบนั้นมา โตขึ้นมาหน่อยก็รับจ้างเด็ดพริกคือ ตั้งแต่เล็กจนโตมาครูทำงานมาตลอดนะครูยังไม่เคยเห็นโมเมนต์ที่ครูไม่ทำงานนะครูทำงานมาตลอดชีวิตนะคะหนักเอาเบาสู้ขยันมากๆค่ะ แต่มันก็ไม่เจอคำว่ารวยสักทีค่ะจนครูต้องบอกว่าครูแต่งงานถึง3 ครั้งด้วยกันนะคะครูพูดได้อย่าง ไม่อายเลยค่ะครู ไม่รู้ว่า โชคชะตาจะนำเราไปตอนไหนก่อนที่เราจะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะแน่นอนค่ะทุกความรักครูอยากประสบความสำเร็จค่ะแต่มันไม่เคยประสบความสำเร็จ ครูแต่งงานมาถึง3 ครั้งค่ะครูมีแฟนนะคะผ่านมาก็พอสมควรค่ะ ก็ยังไม่มีเขาเรียกอะไรเรายังไม่เจอจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอรักที่ อิ่มเต็มค่ะที่เราต้องการเพราะตอนเล็กๆเนี่ยครูต้องบอกว่าตั้งแต่ครูเล็กจนโตมาครูเจอหน้าพ่อครูไม่ถึง356วัน ไม่ถึงนะคะ พ่อครูก็จะขับรถทัวร์ก็ไปทั่วประเทศนะคะขับรถทัวร์คุณรู้จักรถทัวร์ไหมรถที่คุณไปรอตามหมอชิดแบบนี้แล้วก็ไปตามจังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน ครูยกเว้นรถเสียคุณถึงจะเจอหน้าพ่อครูหรือรถเกิดอุบัติเหตุค่ะซึ่งมันก็ไม่ควรอยากจะเจอไหมถ้าเกิดเราเจอครั้งหนึ่งพ่อเรารถเสียเราเจอครั้งหนึ่งพ่อเราเกิดอุบัติเหตุเราก็ไม่ได้อยากจะเจอค่ะ มันอยู่กับครอบครัวที่เป็นแบบนี้มาตลอดค่ะจนเมื่อครูสักป.4 นะคะแม่ครูก็ ไปช่วยพ่อเพราะว่าเราเริ่มโตครูต้องเลี้ยงน้องนะคะคือโคต่ายนะคะบอต่ายนะคะตั้งแต่ น้องต่ายอยู่อนุบาลครูอยู่ป.4 คุณเด็ก อายุ10 ขวบจูงเด็กอายุ3 ขวบครึ่งข้ามถนน4 เลน เพื่อไปส่งน้องขึ้นรถ2 ต่อ 2 ต่อและครูเดินเท้าไปโรงเรียนอีกกว่า10 กิโล เพื่อไปเรียนโรงเรียนวัด ในตอนนั้นค่ะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความลำบากอยู่ดีค่ะแต่แค่รู้สึกว่า เราจะต้องโตเพื่อดูแลน้องเราเป็นพี่เราเป็นผู้นำครอบครัวนะคะครูต้องขอบคุณความจนที่สอนให้ครูได้เก่งและแกร่งบางคนถามครูว่าครูทำไมครูขยันจังถ้าเทียบกับเมื่อก่อนครูว่าตอนนี้ครูสบายมากเลยนะเมื่อก่อนครูขยันมากๆๆๆเลยค่ะกับชีวิตที่มัน รันทดหดหู่ค่ะชีวิตที่มันมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเราจะขยันอย่างไรแล้วเราจะรวย นั่นคืออดีตที่ครูเป็นค่ะทุกบทเรียนที่ครูผ่านเข้ามาในชีวิต ครูอยากจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุข ครู อยากมี เหมือนที่คนอื่นมี ครูอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ครูอยาก มีครอบครัวใหญ่ๆได้ยินเสียงหัวเราะพ่อแม่พี่น้องครอบครัว ครูกำลังเล่านะคะด้วยความ ตื้นตันในหัวใจว่าวันนี้ เราเปลี่ยนคนเดียว เราเปลี่ยนทั้งโคตรจริงๆค่ะวันนี้ ในความฝันในอดีตของครูที่มันเลือนลางแทบจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่วันนี้มันเป็นไปได้หมดเลยค่ะ มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยค่ะ ครูมีครอบครัวที่น่ารักค่ะ ครูมีลูกหลานที่น่ารักครูมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักครูมีลูกศิษย์ที่น่ารัก คือมันเกินฝันมาเยอะมากเลยค่ะครูรู้สึกว่าชีวิตครูตายได้เลยครู ครบแล้วกับทุกอย่างของชีวิตครูค่ะครูได้เรียนรู้ความผิดพลาดความล้มเหลว ความสุขที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรครูได้รู้สึกถึง ความสุขในหัวใจเราที่เราค้นพบ ตามที่ทุกศาสนาเขียนค่ะว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ในหัวใจเราและครูหามันเจอค่ะ ครูมีความสุขกับการดำเนินความฝันครูที่วันนี้ในครอบครัวของครู เลือดเนื้อเชื้อไขของครูทุกคน มีความเจริญรุ่งเรืองจากการที่เราเปลี่ยนตัวเองคนเดียวและ ทุกคนมีความสุขขึ้นครูไม่รู้หรอกค่ะว่าในครอบครัวครูเขาจะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกันหรือเปล่าแต่วันนี้สิ่งที่ครูเป็นคือครูมีความสุขที่ครูทำมันก่อนที่ครูจะตายไปจากโลกใบนี้ค่ะ ครูน้ำตาที่ไหลคือความดีใจที่ครูทำทันค่ะครูทำมันทันก่อนที่พ่อแม่ครูจะตายไปค่ะครูทำทัน ก่อนที่ครูจะตายแล้วครูทิ้งมรดกหนี้ไว้ให้ลูกครูค่ะ ครูทำทัน ให้พ่อแม่พี่น้องครูดังความฝันที่ครูเป็นในตอนเด็กว่าครูจะเป็นร่มโพใหญ่ เป็นร่มโพเงินร่มโพทองให้กับครอบครัวครูค่ะ วันนี้ครูเป็น ทุกอย่างที่ครูพูด ครูเจออุปสรรคมากมายค่ะ ในระหว่างทางเดินค่ะแต่ครูผ่านมันมาได้ค่ะ ครูเจอคนพยายามล้มแบรนด์ครูครูเจอลูกศิษย์ ที่เอาเราไปพูดเสียหายๆเจอคนที่เอาเราไปด่าทอ เจอคนที่ ต้องการล้มเรา เจอคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเรา เจอคนที่พยายามจะทำลายชีวิตเราค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูเป็นค่ะ ครูเชื่อว่า ในชีวิตครูมันมีภูมิต้านทานตัวหนึ่งค่ะ คือความยากลำบาก ในวินาทีที่ ครูกำลังคิดว่าครูจะไปต่อหรือเปล่า สิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะคือ เราเคยผ่านชีวิตที่มันลำบากมากกว่านี้มาแล้วเราเคยอดมื้อกินมื้อมาแล้วเราเคยทำงานไม่หลับไม่นอนมาแล้ว เราเคยผ่านชีวิตที่ล้มเหลวมาแล้ว เราเคย ต้องพากลูกพากพ่อคือต้องจบชีวิตครอบครัวมาแล้ว จุดที่เจ็บปวดในชีวิตเราทุกอย่าง เราผ่านมันมาได้ ดังนั้น เรื่องแค่นี้ เราไปต่อได้ รักษาใจตัวเองค่ะ คลิปนี้ครูอยากจะบอกเราว่าไม่ว่าเรา จะเจออะไรในชีวิตค่ะครูเป็นกำลังใจให้ เพราะครู ก็เคยเป็นคนหนึ่ง ที่เจอแบบที่เราเจอค่ะ ไม่มีใครบอกครูว่า ทำทางนี้สิมันจะประสบความสำเร็จ ครูอยากประสบความสำเร็จค่ะครูตามหาความสำเร็จมา ตลอดทั้งชีวิตครูค่ะ ครูเพิ่งมาเจอค่ะเมื่อครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ครูเลยไม่อยากเก็บความโชคดีไว้คนเดียวค่ะว่า กฎเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเมื่อครูมีความสุขชีวิตครอบครัวครูเปลี่ยนค่ะน้ำตาที่ไหลมันคือน้ำตาแห่งความดีใจค่ะที่ วันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแค่เราแล้วอะ แต่เราเปลี่ยนคนน่ะ ที่รู้จักเราทุกคนให้มีชีวิต ที่ดีขึ้น เราเอาสิ่ง ที่เราผ่านมามาเป็นประสบการณ์ให้ เราเข้มแข็ง ให้เรามีอาวุธเอาไว้ต่อสู้ในอุปสรรคที่เราต้องเจอมากมายค่ะ ขอให้เราอดทนอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจอค่ะทางสว่าง อดทนอีกนิดนึงค่ะเราจะมีได้เหมือนที่ครูมีค่ะ ครูอาจจะไม่ใช่ครูต้นแบบในทุกๆด้านของชีวิตของเราค่ะเราจงเลือกมองและทำตาม ในสิ่งที่เราชอบค่ะ อะไรที่เราไม่ชอบในสิ่งที่ครูเป็นเราอย่าทำค่ะ หนูเข้าใจไหมลูกว่าทำไมครูต้องเบิกบาน หนูเข้าใจไหมลูกว่าทำไมครูต้องมีความสุข เพราะตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตมา คำว่าความสุขความว่าเบิกบานสำหรับครู ครูใช้มันไม่เป็นและครูไม่เคยใช้มันค่ะ จนวินาทีที่ครูกำลังจะฆ่าตัวตายทั้งครูและลูกครูค่ะครูได้ค้นพบ คำคำหนึ่งค่ะคือการไปต่อค่ะ เมื่อเราไปต่อ มันจึงมีครูมา วันนี้ครูมีบ้าน ให้ลูกครูทุกคนมีบ้านให้พี่น้องครูทุกคน ครูมีบ้านให้ลูกศิษย์อยู่ ครูมีเงิน มากมายถ้าครูตายไปครอบครัวครู มีเงินประกันชีวิตจากตัวครู100 ล้านคือ มันไปต่อได้นักเรียน เมื่อเรามีกันและกันค่ะ ในวันที่ครูเปลี่ยนชีวิตครูไม่มีพี่เลี้ยงระหว่างทางบอกครูว่าครูจะต้องเจอนั่นเจอนี่เจอนั่นค่ะครูได้ยินแค่คิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะ แต่สิ่งที่ครูบอกตัวเองคือเราต้องหมั่นให้เยอะๆสนุกให้เยอะๆ บ้าให้เยอะๆ เพราะชีวิตที่ผ่านมาครูไม่เคยรู้คำว่า สนุกอ่ะมันเป็นยังไงเบิกบานมันเป็นยังไง คิดทำแบบไม่ต้องคิดอ่ะมันเป็นยังไงเพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาครูคิด ครูเครียด ครูไม่เคยมีความสุขเลยค่ะครูไม่เคยหัวเราะดัง เหมือนปัจจุบันเนี้ยค่ะ คือครู เพิ่งรู้ว่ามันหัวเราะมันก็แค่นี้ เอง สนุกมันก็แค่นี้เองหัวเราะสุดๆมันก็เป็นแบบนี้เอง ครูไม่เคยมีค่ะครูจึง รู้ว่าเมื่อเรายอมที่จะเปลี่ยนตัวเอง เมื่อเรายอมที่จะ พลิกชีวิตเราไปอีกด้านหนึ่งจากด้านคนที่มันลบสุดขีดมาเป็นบวกสุดขั้วครูจึงเลือกที่จะไม่กลับไปที่เดิมอีกแล้วค่ะ ครูไม่อยากกลับไปมีชีวิต ที่อดมื้อกินมื้อ มาม่าห่อเดียวเรากินกันทั้งครอบครัว ครูไม่อยากมี moment ที่เจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้ ครูไม่อยากมี moment ที่แม่ครูป่วยแล้วแม่ครู โทรมาเพื่อนอนโรงพยาบาลแล้วครูไม่มีตังค์จ่าย ครูไม่อยากเจอเวลาที่พ่อครูเกิดอุบัติเหตุแล้วครูไม่มีตังค์รักษาค่ะ ครูจึงเลือกที่จะเบิกบานและมีความสุขค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูจะบอกเราได้ค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ไปต่อลูกเดี๋ยวเราจะเจอแบบที่ครูเจอค่ะแต่วันนี้ถ้าเราเองยัง ไม่ตัดสินใจที่จะมีความสุขไม่ตัดสินใจที่จะสนุกสนานมันสุดขีดไม่ตัดสินใจ ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กูจะอยู่หรือตายทำมันเต็มที่ค่ะคุณจะไม่มีวันที่จะถึงตรงนี้เลยค่ะ สิ่งที่ครูสอนมันเป็นสิ่งที่ทำได้จริงครูสาบานได้ค่ะ ช่วยเชื่อครูหน่อยเถอะค่ะครูไหว้ละ ช่วยสำเร็จเยอะๆแล้วก็ยิ่งใหญ่ เพื่อช่วยคนที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจเราว่ามึงเป็นบ้าเป็นบออะไร มึงจะมีความสุขอะไรขนาดนั้น รีบออกมาสร้างผลลัพธ์กันเถอะค่ะมันเขาแค่ไม่เข้าใจเราค่ะ วันหนึ่งที่เขา เข้าใจเราเขาจะรักเราเองค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครู อยากจะบอกเราค่ะว่า ครูกลัวค่ะ ครูกลัวที่ครูจะกลับไปมีชีวิตที่ลำบากเหมือนเดิมค่ะ ครูจึงต้องบ้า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 มีความสุขมีความสุขละลิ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 เบิกบานเบิกบานเบิกบานยิ้ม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 คิดให้น้อยสุขให้มากมันให้เยอะพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองเพราะครูกลัวค่ะ ครูกลัวที่จะกลับไปมีชีวิตที่ลำบากเหมือนเดิมครูกลัวที่ครูจะต้องกลับไปฆ่าตัวตายทั้งครูและลูกและพ่อแม่ครู สิ่งที่เราเจอคือสิ่งที่ครูเจอมาแล้วค่ะ แต่ครูก็ผ่านมันมาได้ค่ะ ครอบครัวล้มเหลว ครูไม่รู้หรอกค่ะว่า จุดสิ้นสุดของชีวิตครูยันวันตายครูจะสามารถเป็นตัวอย่างในทุกๆด้านให้กับเราได้หรือเปล่า ครูรับประกันเราไม่ได้ค่ะว่าครูจะสามารถทำให้ลูกครูเขาเป็นคนดีของโลกใบนี้ได้ ครูการันตีให้เราไม่ได้ค่ะว่ารักของครูมันจะยืนยาวได้ เพราะครูรู้จักกฎจักรวาลหรือเปล่า เมื่อบุญเสมอเราเจอกันเมื่อเราเป็นสีเดียวกันเราจะได้อยู่ด้วยกันเมื่อเราไม่ได้สีเดียวกัน ห้ามฟ้าห้ามดิน ห้ามฝนไม่ให้ฝนตกมันห้ามไม่ได้ค่ะ ครูจึงอยากบอกเราว่า สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย คือธรรมชาติ ของใครก็ของคนนั้นอะ ครูหมายความว่าอย่างไรครูหมายความว่าวันนี้ พอเราเจอทางลัดระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราเองมีความสุขเราเองอยากพัฒนาตัวเอง และเราเองมักจะชอบ อยากจะให้คนที่เรารักพัฒนาไปกับเราค่ะ เมื่อเขาไม่ยินดียินร้ายที่จะมีความสุขหรือบวกขาดไปกับเราเราก็มักจะทุกข์ทรมานและมันทำให้เรา เสียเวลาในการไปต่อของชีวิตเรามากค่ะ ครูจึง เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเองคนเดียวครูไม่เคยบอกแม่ครูว่าต้องดู21วัน ครูไม่เคยบังคับน้องชายครูว่า ต้องดู21วันนะ ครูไม่เคยบังคับลูกครูว่าต้องคิดบวกนะ ทั้งหมดทั้งมวลเราทำเป็นตัวอย่างเขาจะทำหรือไม่นั่นเรื่องของเขา ทุกความรักที่ผ่านมา ไม่มีสักครั้งหนึ่งที่ครู รักไม่สุดใจ แต่ผลสุดท้ายรักจะเป็นอย่างไร เราเข้ากันไม่ได้เราก็คือเข้ากันไม่ได้อยู่ดี นั่นคือสิ่งที่ครู อยากจะสื่อสารบอกเราค่ะ ครูอาจจะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เราอาจจะไม่ชอบค่ะ หรือครูอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะชอบ ให้เรารักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างค่ะบนโลกใบนี้ค่ะ คุณจะต้องเจอคนมากมายที่เขามาบอกว่าเขาไม่ชอบที่คุณเป็นแบบนี้ เราไม่ชอบที่เธอเป็นแบบนี้ เราเกลียดที่เธอเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณจะต้องเป็นค่ะ คือเป็นเรา เป็นธรรมชาติของเราเป็นความสุขของเรา วันนี้ ครูพูดกับเราเสมอค่ะที่หน้าเพจว่า อย่ารักครูในสิ่งที่ครู ไม่ได้เป็น อย่าพยายามให้ครูไปเป็นใครเพราะครูสิตาคือครูสิตา อย่ารักครู เพราะครูมีผลประโยชน์กับเรา วันนี้ครูทำถูกใจหนูหนูรักครู วันนี้ครูพูดไม่ถูกใจหนูหนูเกลียดครูแล้วแต่ค่ะ ครูไม่เคยหวังว่าคนทั้งโลกจะรักครูค่ะแต่ครูเชื่อเสมอค่ะว่าสิ่งที่ครูทำ กับทุกๆคนครูบริสุทธิ์ใจที่จะให้ครูตอบตัวเองได้อย่างเต็มปากเลยค่ะว่าครู รักทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ครูรักการแบ่งปันสุดหัวใจครูรักงานครูสุดชีวิตครูรักการช่วยเหลือผู้คนสุดหัวใจเต็ม1,000,000%ค่ะ ส่วนใครเขาจะไม่รักหรือไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เราทำ ครูไม่โกรธค่ะเพราะนั่นคือโลกของเขาไม่ใช่โลกของเรา โลกของเรา คือเป็นธรรมชาติของเรา ทุกคนจะมีจุดที่มีความสุขของตัวใครก็ของคนนั้น เราไม่มีสิทธิ์ไป ยึดติด หรือเปลี่ยนแปลงใคร เรามีหน้าที่ปกป้อง ในโลกของเราไม่ให้เป็นทุกข์โศกโรคภัย เหมือนตอนที่ครูทดลองในมหากาพย์21วันวันที่1ค่ะ เรามีหน้าที่โปรแกรมตัวเองให้น้ำใสต่อให้เขาพูดลบอย่างไรถ้าเรานิ่งเสีย ถ้าเราไม่รู้สึกเสีย เราก็ไม่ทุกข์ ต่อให้คนทั้งโลกด่าเรา เราไม่รับ เราก็ไม่เจ็บ เราไม่สามารถแม้แต่พุทธองค์แม้แต่พระเจ้าทุกพระองค์ ไม่สามารถทำให้ถูกใจคนมนุษย์ทุก คนบนโลกนี้ได้ทุกคนก็จะเลือกพระเจ้าของตัวเองเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะมีคนของเรา ครูเองก็มีลูกศิษย์ของครู ครูเองก็มีแฟนของครูครูเองก็มีครอบครัวของครูครูเองก็มีธุรกิจของครูเราเองก็มีตัวของเราครอบครัวของเราความรักของเราการกระทำของเราทุกๆอย่างมันคือของเราถ้าเราเองมีความสุขเบิกบานในสิ่งที่เราเป็นแล้วไซก็จงเป็นค่ะและไปต่อ อีกนิดเดียวลูกนะคะครูเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะวันนี้นะคะครูเชื่อว่าพวกเราจะตื่นรู้ครูไม่ได้กะว่าครูจะมาร้องไห้ครูดราม่าไม่เป็นครูตอแหลไม่เก่งนะคะครู เป็นคนแบบนี้โดยเนื้อแท้สาบานได้นะคะ ครูไม่มีจริตจะก้านนะคะครูเป็นของครูแบบนี้มาตั้งนานแล้วใครที่เคยรู้จักครูก่อนหน้านี้ก็คงจะรู้ว่าครูเป็นแบบนี้มาตลอดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงครูสิตามีอย่างเดียวค่ะคือ อารมณ์ของครูที่มีความสุขเบิกบานและลิกละลีเป็นสุขเป็นสุข เป็นสุข ได้มากกว่าเจตา นิสัยโบกเวกโวยวายก็ยังเป็นครูสิตาค่ะแต่อารมณ์นิสัยความร่าเริงเบิกบานนั้นมันเพิ่มเข้ามาค่ะเพิ่มให้เจตาได้มีความสุขและใช้ชีวิตอย่างสุขีสุขขังจริงๆค่ะดังนั้นครูขออวยพรให้พวกเราทุกคนนะคะมีความสุขนะแล้วเชื่อในสิ่งที่ครูบอกเถอะนะคะครู ไม่ได้ต้องการเงินจากเราค่ะ ครูอยากให้เรามีชีวิตเพื่อครอบครัวเราครูอยากให้เราเจอทางสว่าง ในแบบของเราครูอยากให้เรา ยิ้มมากกว่าหัวเราะ ครูอยากให้เรามีทุกอย่างก่อนวันที่เราจะจากไปจากโลกใบนี้ค่ะเพราะครูไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ครูจะลืมตามาเจอเราหรือเปล่า ถ้า90วันโขลกจิตปรับใจมันจบลงครูสิตาหายไปจากโลกใบนี้ เราก็ดูคลิปครูเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตกันนะลูกครูให้หนูได้แค่วิชาค่ะส่วนหนูจะค้นคว้าและลงมือทำหรือไม่นั่นชีวิตหนูค่ะนี่คือสุดชีวิตจากผู้หญิงคนนี้จริงๆค่ะด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะอีกไม่นานเราก็ต้องตายชีวิตเรามันมีความหมายทำวันนี้ให้ดีที่สุดและพรุ่งนี้ก็ขอให้ดีกว่าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ รักนะ